เจริญพรยามเช้าทุกๆคนนะ มาปฏิบัติร่วมกัน1 ชั่วโมงโดยประมาณ ก็เวลานี้เป็น เวลา ที่เราปฏิบัติกันสม่ำเสมอทุกวัน สำหรับผู้ที่แม้เพิ่งออกจากคอร์ส ก็ เราก็จะมา เติมพลังขึ้นไปอีกสักหน่อยนะก่อนที่จะต้องออกไป นะเจอกับโลกแห่งความเป็นจริง นะพลังของสติ พลังของสมาธิ นะที่ สั่งสมมาตลอด3 วันที่ผ่านมานะก็ยังคง หลงเหลืออยู่นะ ก็ชั่วโมงนี้ก็อาจจะมีสภาวะ มี การ รับรู้เวทนาที่ยังละเอียดอยู่ได้บ้าง นะก่อนที่จะออกไป เจอสิ่งกระทบเยอะแยะมากมายเนี่ย นะชั่วโมงนี้ก็ยังพอที่จะ ฝึก นะเข้าไปอยู่ในระดับ นะที่ลึกกว่า การที่ออกไปทางโลก นะก็ใช้โอกาสนี้สุดท้ายละนะ ค้นคว้าเข้าไป นะเข้าไปเรียนรู้ ภายใน ร่างกาย นะเข้าไปสัมผัส นะถึงความจริง นะธรรมะ ธรรมชาติของร่างกาย เข้าไปค้นคว้าด้วยการเข้าไปรู้สึก นะไม่ต้องใช้ความคิด นะไม่ต้องทำอะไรมาก แค่ เข้าไป สนใจเขา นะให้ความสนใจกับ เวทนาทั้งหลายที่ กำลังปรากฏให้รับรู้ได้ รู้เฉยๆนะรู้สบายๆนะรู้ด้วยความเข้าใจ นะว่า หน้าที่ของเรา ต่อสิ่งที่เกิดขึ้น หน้าที่ของเราต่อความรู้สึกทุกชนิดที่เกิดขึ้น นะคือการ รักษาอุเบกขาเอาไว้ให้ได้ นะ นิ่งเฉย ต่อทุกความรู้สึก ที่เกิดขึ้น นะการฝึกวางอุเบกขาแบบนี้แหละ นะจะทำให้ อุเบกขาจิตของเรานั้นมันมีพลังขึ้นมา และ นะเมื่อมันสะสมมากพอเนี่ย มันจะกลายเป็น อุเบกขาที่มีปัญญา กำกับอยู่ในนั้น นะมันจะเป็นอุเบกขา ที่เรา ไม่ต้องคอย อดทนอดกลั้นกับมันอีกนะ ครูบาอาจารย์บางท่าน นะใช้คำว่า อุเบกขาญาณ นะซึ่ง ใน ภาษาบาลีก็มีอยู่นะเขาเรียกว่า สังขารุเปกขาญาณ นะสังขารุเปกขาญาณ คือความรู้ความเข้าใจในระดับลึกของจิต เป็นญาณทัศนะ ที่เราสามารถ วางเฉย นิ่ง ต่อสังขารทั้งหลายที่เกิดขึ้น การปรุงแต่งทั้งหลาย ที่มันปรากฏให้เรารับรู้เนี่ย ถ้าเรามีตัวญาณทัศนะ ตัวญาณ ความรู้ที่อยู่ในระดับลึกของจิตตัวนี้เนี่ย จิตของเรามันจะ วางเฉยได้ด้วยตัวมันเอง ไม่ต้องคอยอดทน ไม่ต้องคอยมา กดข่มมันนะ แต่กว่าที่จะไปถึงจุดนั้นได้นะก็ต้องใช้เวลานะใช้ความ การปฏิบัติสม่ำเสมอ การปฏิบัติอย่างถูกวิธี นี่แหละก็สักวันหนึ่งพวกเราก็จะไปถึงจุดนั้นกันได้ นะตอนนี้ก็ เรามาอยู่กับปัจจุบันกันไปเรื่อยๆนะ อนาคตก็เป็นเรื่องของอนาคตยังมาไม่ถึง หน้าที่ของเราแค่อยู่กับตรงนี้ อยู่กับเวทนาที่เกิดขึ้นจริงๆนะหรือว่าถ้าใครยังรับรู้เวทนาไม่ได้ เราก็อยู่กับลมหายใจกันไปนะ ทีละขณะทีละขณะ มีสติระลึกรู้อยู่อย่างต่อเนื่องนะอยู่ไปเรื่อยๆนั่นแหละนะเดี๋ยวมันจะค่อยๆพัฒนาไปตามลำดับของมันเองนะฝึกปฏิบัติกันไปนะ